สวัสดีครับคุณครูผู้รับชมรายการทุกท่าน วันนี้ มูลนิธิศักดิ์พรทรัพย์ ร่วมกับสถานีวิทยุและโทรทัศน์เพื่อการศึกษาหรือ ETV จะนำเสนอรายการครูประถมคนเก่งนะครับซึ่งจะออกอากาศเกี่ยวกับ การสร้างครูพันธุ์ใหม่นะครับ ที่ใช้เทคนิคและวิธีการสอนคณิตศาสตร์ที่อยู่นอกเหนือจากตำรานะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ได้มีคุณครูจากโรงเรียนวัดด่านสำโรงมาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับสวัสดีครับคุณครูครับ สำหรับคุณครูทั้ง3ท่านนี้ก็จะอยู่กับเรานะครับ ไปตลอด สำหรับกิจกรรมในเรื่องของ การสอนคณิตศาสตร์นะครับด้วยเทคนิคและวิธีการที่นอกเหนือจากตำรานะครับก่อนที่เราจะมาพูดถึงเรื่องของการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ เราก็จะต้องมาดูก่อนนะครับว่าในการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญของการสอนคณิตศาสตร์อยู่ตรงไหนนะครับซึ่งหลายคนมักจะพูดตรงกันว่าอยู่ที่เรื่องอะไรครับคุณครูครับ เรื่องของความรู้เรื่องของ ความเข้าใจเรื่องของทักษะใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับที่ พูดกันถึงเยอะนะครับก็คือเรื่องของทักษะและกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจก่อนนะครับว่า จุดสำคัญของการสอนคณิตศาสตร์อยู่ตรงไหน คุณครูสอนคณิตศาสตร์อยู่ทุกวันคุณครูทราบไหมครับว่าจุดสำคัญของการสอนคณิตศาสตร์อยู่ตรงไหนครับ
เด็กต้องมีความเข้าใจในโจทย์และวิธีการ
ครับ คือต้องมีความเข้าใจในสิ่งที่คุณครูสอนใช่ไหมครับ
ใช่
อันนั้นสำคัญมาก แล้วนอกจากความเข้าใจคุณครูยังต้องการอะไร ที่เกี่ยวกับนักเรียนนะครับในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
นำไปใช้
นำไปใช้ในชีวิตประจำได้ และคุณครูครับ
กระบวนการคิดค่ะ
กระบวนการคิดนะครับ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถือว่าเป็นความคาดหวังของทั้งครูทั้งนักเรียนและก็ผู้ปกครองนะครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ ในการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยนะครับ จุดสำคัญนะครับผมสรุป ไว้ สั้นๆเพียง2ข้อนะครับ ข้อแรกก็คือ ต้อง เรียนคณิตศาสตร์ด้วยความเข้าใจ นะครับ ตรงกันไหมครับคุณครูครับเรื่องของความเข้าใจ
ตรงค่ะ
คุณครูสอนเด็กอยากให้เด็กเข้าใจไหมครับ
อยากเข้าใจ
อยากค่ะ
เด็กเรียนกับคุณครูอยากเข้าใจไหมครับ
ต้องการมากเลย
อยากให้ครูสอนเข้าใจผู้ปกครองที่
อยาก
ส่งลูกหลานมาเรียนกับครู ก็อยากให้ลูกหลานเรียนด้วยความเข้าใจฉะนั้นตรงนี้ตรงกันนะครับว่าเวลาเราจัดการเรียนการสอนคณิตศาสตร์ต้อง จัดการเรียนการสอนให้นักเรียนนั้นเรียนด้วยความเข้าใจซึ่งความเข้าใจเนี่ยสามารถที่จะต่อโยงมาอีกในหลายลักษณะนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของคณิตศาสตร์นะครับความเข้าใจเนี่ย จะช่วยให้ขยายต่อองค์ความรู้ ขยายต่อองค์ความรู้ได้ไงครับ เนื่องจากคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นวิชาที่ เรียนไปเรื่อยๆนะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1เรียนเรื่องของจำนวน ประถมศึกษาปี 2 เรียนไหมครับ
เรียนค่ะ
ปีที่ 3 นะครับ
ก็เรียน
เรียนไปเรื่อยจนถึงจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกใช่ไหมครับ แต่ลักษณะของการเรียนจะไม่ค่อยจะค่อยๆนะครับใส่เข้าไปทีละหน่อยละหน่อยใช่ไหมครับ แล้วจากนั้นก็ค่อยๆเพิ่มลำดับขึ้นฉะนั้น ถ้าเรื่องไหนก็ตามที่นักเรียนไม่เข้าใจเนี่ย จะส่งผลต่อการเรียนรู้เรื่องอื่นๆด้วยอย่างเช่นเรื่องของจำนวนนับนะครับถ้านักเรียนชั้นป .1 ไม่เข้าใจเรื่องของจำนวนนับ พอขึ้นป .2 เรียนเรื่องการคูณได้ไหมครับ
ไม่ได้ไม่เข้าใจ
ป .1 ไม่เข้าใจเรื่องการบวกเรื่องการคูณไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมครับพอป .3 ก็มีเรื่องอื่นเข้าไปอีกพอขึ้นป .4 มีเรื่องของเศษส่วน ทศนิยมเข้าไปอีกฉะนั้น ทุกๆเรื่องนะครับ ที่มีเรียนมีสอนในคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นลำดับขั้นตอน เรื่องทุกเรื่องมีความสัมพันธ์กันนะครับ ถ้าขาดเรื่องใดเรื่องหนึ่งไปจะขยายต่อองค์ความรู้ในเรื่องถัดไปเนี่ยค่อนข้างยากนะครับ นอกจากนั้นนะครับ การที่นักเรียนเรียนด้วยความเข้าใจเนี่ย สิ่งที่จะตามมาอีกอย่างก็คือนักเรียนจะ จดจำได้ดีขึ้น มีความคงทนในการเรียนรู้นะครับทีนี้คุณครูก็สงสัยว่าเอ๊ะ แล้วสอนยังไงอ่ะให้เด็กได้ มีความคงทนในการเรียนรู้และจดจำได้ดีขึ้น วิธีการง่ายๆที่ส่วนใหญ่ใช้กันก็คือใช้การท่องใช่ไหมครับ ท่องแล้วก็จำง่ายที่สุดแต่ตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ อาจจะไม่มีประสิทธิภาพมากนักนะครับแต่ถ้าเราจัดการเรียนการสอนเนี่ยที่ให้เรียนด้วยความเข้าใจเนี่ย นักเรียนก็จะจดจำได้ดีขึ้นนะครับ อยากดูตัวอย่างใช่ไหมครับว่าเอ๊ะสอนยังไงสอนให้เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูลองดูตัวอย่างนะครับว่า ผมสามารถจะสอนให้คุณครูนั้นเข้าใจได้ยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้คุณครูลอง เขียนนะครับตัวเลข1ถึง10นะครับแถวเดียวกันเลยนะครับ ลองดูนะครับ เขียนเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูเขียนตัวเลข1ถึง10เนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นาน
ไม่นาน
ไม่นานเอ๊ะทำไมใช้เวลาไม่นานล่ะครับ
มัน
เรียนมานานแล้ว
เรียนมานานแล้วนะครับ
รู้
รู้มานานแล้ว
นะบางคนเรียนมาเกือบ50 ปีก็มีนะครับนะ ท่านผู้ชม ที่ชมอยู่นะครับหลายท่านก็แน่นอนนะครับเวลาบอกว่าให้เขียนตัวเลข1ถึง10เขียนได้เลยนะครับเพราะว่าเราเรียนกันมาตั้งนานแล้ว แล้วเชื่อได้เลยนะครับถ้าบอกว่าให้เขียนตัวเลข1ถึง10ดูจากตัวอย่างของคุณครูทั้ง3ท่านก็ได้นะครับเขียนเป็นตัวเลขอะไรครับ
เลขฮินดูอาราบิก
อาราบิก อาราบิก
เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกทั้งนั้นเลยไม่มีใครเขียนตัวเลขไทย มีตัวเลขอื่นไหมครับที่คุณครูรู้จักนอกจากตัวเลขฮินดูอาราบิกตัวเลขไทย
จีน
เลขจีนเก่งมากครับ
โรมัน
เลขโรมัน มีอื่นไหมครับ นะอันนี้คือที่เราทราบนะครับแต่จริงๆก็มีอีกหลายแบบนะครับที่คุณครูยังไม่ทราบ ทีนี้ถ้าลองดูว่าถ้าผมจะสอนให้คุณครูเขียนตัวเลข1ถึง10โดยใช้สัญลักษณ์ที่คุณครูไม่คุ้นเคยนะ ไม่ได้ใช้ตัวเลขฮินดูอาราบิกไม่ได้ใช้ตัวเลขไทยไม่ได้ใช้ตัวเลขจีนหรือเลขโรมัน เดี๋ยวคุณครูที่รับชมอยู่ทางบ้านกับคุณครูที่อยู่ทางนี้นะครับเดี๋ยวเรียนไปพร้อมกันเลยนะครับว่า ถ้าเราใช้สัญลักษณ์ใหม่ แทนตัวเลข1ถึง10เนี่ย สอนยังไงสอนให้เข้าใจนะครับเดี๋ยวลองทำพร้อมกันเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าผมแทน ตัวเลข1ด้วยสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เห็นสัญลักษณ์อย่างนี้เมื่อไหร่หมายถึง ตัวเลข1มีลักษณะเหมือนอะไรครับ
L
เหมือนตัว L กับข้าง
กับ
ตัว L เหมือน
มุม
มุมอะไรครับอย่างนี้
มุม อันนี้มุมฉาก
มุมฉาก
มุมฉากนะ ถ้าเห็นอย่างนี้หมายถึง
หนึ่ง
เลข 1นะครับ
เลขหนึ่ง
ต่อไป เลข2ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ เหมือนตัวอะไรครับ
เหมือนตัว U ค่ะ
U
เหมือนตัว U นะ เลข3ครับ
เหมือนตัว L ค่ะ
เหมือนตัวอะไรครับ
L
L ค่ะ
L
เหมือนตัว L นะ ถ้าสังเกตที่ดีจะเหมือนกับ
มุม
เลข1 แต่ลักษณะการวาง
ไม่เหมือนแต่กลับ
ใช่
คนละด้าน
จะต่างกัน นะครับ ยังพอจำได้ไหมครับถ้า3ตัวนี้
ยังพอได้
ได้
พอได้อยู่นะครับ
พอได้อยู่ค่ะ
เลข4ครับเหมือนเลข2ไหมฮะ
เหมือน
เหมือนแต่
เหมือน
คล้ายๆอย่าง
คนละ
แต่กลับ
นี้นะครับ
ด้าน
ข้างกลับด้าน
เลข5
อ๋อรูปสี่เหลี่ยม
เลข5นี่เหมือน
สี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยม
ไม่เหมือนแล้วเป็นเลยครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เลข6
เหมือนสิ
เหมือนกับเลข
เหมือนเลข
เหมือน
2
2เหมือนเลข 4
เลขสี่
เหมือนเลข6แต่ลักษณะการวางแตกต่างกัน
ค่ะ
ยังพอจำไหวไหมครับ6ตัวผ่านมา
เริ่มละ
เริ่มแล้วใช่ไหมครับ
เริ่มไม่ได้แล้ว
ต่อไปเลข7
เลขเจ็ด
เลข7นี่เหมือนอะไรครับ
เหมือนเจ็ดนะคะแต่ไม่เอียง
ก็เหมือนเลข7ใช่
เป็นมุมฉาก
แต่มันไม่เฉียง
ไหม เลข8
เหมือน2กับ
และ
เหมือนสองแต่คว่ำ
เลข9คุณครูที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ เห็นตัวเลข1ถึง9จำได้หมดไหมครับ ถ้าผมถามว่าถ้าจะใช้เวลาในการจำตัวเลข1ถึง9นี่นะครับ ใช้เวลาจำนานไหมครับกว่าจะจำได้
นานค่ะ
นาน
นานไหมครับ
นานค่ะ
คิดว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
หลายนาทีเลยค่ะเนี่ย
2 นาที
หลายนาที หลายวันไหมครับ
หลายวัน
ลองนึกย้อนไปตอนที่
หลายวัน
เราเรียนชั้นป .1 นะครับหลายคนไม่ได้เข้าอนุบาลมาเข้าป .1 เนี่ยกว่าจะเขียนตัวเลข1ถึง9เขียน0เขียน10เนี่ยนะครับใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
โอ้แต่ว่า
2 เดือนนะครับ
ยัง
2 เดือนเป็นอย่างน้อยนะกว่าจะเขียนได้
ใช่
นั่นคือตัวเลขที่ เราพบเห็นกันปกติแต่ถ้าเป็นตัวเลขลักษณะอย่างนี้นะฮะ ต้องแน่นอนนะครับต้องใช้เวลานานกว่า2 เดือนแน่นอน นั่นคือเราสอนให้จำนะครับ แต่ถ้าสอนให้เข้าใจนะครับ คุณครูทุกท่านสามารถจะจดจำสัญลักษณ์ แทนจำนวนเหล่านี้นะครับแทนตัวเลขเหล่านี้ได้ภายในไม่กี่วินาทีเลย คุณครูเชื่อไหมครับ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
จะสอนยังไงให้เข้าใจได้ภายในไม่กี่วินาทีนะขนาดจำตัวเลข1ถึง9และ0นี่ยังเล่นไปตั้ง2เดือนนะตรงนี้จะมาสอนในกี่วินาทีได้ไงมีวิธีการนะครับซึ่งวิธีการอย่างนี้เขาเรียกว่าเทคนิคการสอนนะครับทีนี้สอนให้เข้าใจสอนยังไง